พอเข้าใกล้บริเวณตีนเขาเราเริ่มเจอเห็ดอีกแล้วนะครับเห็ดไข่เหลืองแต่ว่ามันเป็นทรงกระบวยแล้วนะ แทบจะบานแล้วด้วย แล้วก็เหมือนผมจะเจอตรงนู้นอีกดอกนะเดี๋ยวลองเดินตามไปดูนะ น่าจะใช่อ่ะเห็นแต่ไกลเลยอันนี้เห็ด อ่าเห็ดหน้ามอมแต่ว่าโดนแทะแล้วนะ นั่นไงเห็นแต่ไกลเลยการหาเห็ดไข่เหลืองอ่ะมันหาง่ายมากเลย ถ้ามันมีนะ นี่ครับ นี่ไงนี่ไงแต่ดันไม่ได้มีดมานะวางไว้เมื่อกี้ต้องมือแซะ แหมหาง่ายแล้วก็ขุดง่าย รากมันรากมันตื้นนะ เราแค่ใช้นิ้วมือนี่ก็ขุดได้แล้ว เดี๋ยวลองเดินดูแถวนี้ก่อน ไม่เหมือนเห็ดโคนนะมันอยู่ลึกแล้วมันหาง่ายเพราะสีมันสดไงสีมันแจ่ม ถ้าตรงไหนที่จุดที่มันมีนะมันจะอยู่เป็นกลุ่มเลย แล้วก็มองเห็นแต่ไกล อย่างเห็ดโคนอ่ะบางที่มันจะยังมุดอยู่ในดินมันจะหายาก เมื่อกี้เหมือนเราจะเจอเห็ดลม แต่ช่างมัน หาไม่เจอแล้วก็ช่างมันเพราะว่าตัวหลักของเราวันนี้นะคือเจ้านี่ เราจะไม่สนเห็ดอื่นนอกจากจะเจอเต็มๆถึงจะเอานะ แต่ถ้าแบบเลยไปแล้วเนี่ย เราจะไม่กลับไปเก็บเสียเวลา เห็ดหน้ามอมสภาพดีเจอสองดอกนะครับ เดี๋ยวดูตรงท้องมันหน่อย อ่ะโอเคใช้ได้ แล้วอีกดอกหนึ่ง ตรงนี้ ว้าโอ้โหหนามตำหนามตำมือโอ้ หนามอยู่กับพื้นนะครับมองไม่เห็น ดูสิเป็นไงบ้างดอกนี้เออ ข้างบนดีนะ แต่ข้างล่างอ่ะไม่ได้แล้วล่ะ เป็นสีน้ำตาลแล้ว ทิ้ง ดูไส้ก็รู้แล้วไส้กวงจนสภาพนี้แล้ว และมีดอกขาวอีกหนึ่งดอกตรงนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นเห็ดที่กินประจำเหมือนกัน แต่ยังไม่รู้ชื่อนะ ตอนแรกผมเรียกมันว่าเห็ดข่าเห็ดขิงอะไรเนี่ย จริงๆแล้วไม่ใช่ถ้าเห็ดข่าจะมียางนะ แต่กินได้ยืนยัน เป็นชนิดเดียวกับไอ้ที่ดอกเล็กๆที่ผมเก็บเยอะๆก่อนหน้านี้ เนี่ยเห็ดเราครึ่งถุง สารพัดเห็ดเป็นเห็ดกินได้ทั้งนั้น เรามาถึงตีนเขาแล้วนะครับทุกคน แต่เผอิญว่าผมเจอเห็ดไข่เหลืองตรงนี้นะ ก็เลยวนกลับมาเก็บก่อน เป็นดอกเล็กนะ นี่ เจอดอกเดียวไม่มีกลุ่มไม่มีหมู่มัน บริเวณรอบๆล่ะ มีเห็ดที่แทงดินออกมาใช่หรือเปล่า ใช่แต่เป็นเห็ดอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เรามาถึงตีนเขาแล้วนะครับ ซึ่งเขาตรงนี้ผมไม่รู้จักว่าเขาเรียกว่าเป็นเขาชื่ออะไรนะ รู้แต่ว่าจุดเนี้ยคือบริเวณของ วังนกกระทุง ซึ่งเขาลูกนี้จะมีความสูงเพียงสองร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ เท่ากับเขาดิ่งกระถินเลย แต่ว่าบริเวณจุดนี้จะมีเขาอยู่ประมาณสามลูกเป็นลูกเล็กๆทั้งนั้น จะมีสองร้อย สามร้อยและสี่ร้อยตอนนี้เรากำลังมองหาเขาลูกที่มีความสูงสี่ร้อยอยู่ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่สองร้อยนะ ถ้าจะให้เดา มันจะมีเขาตรงนี้สามร้อยนะ แล้วถ้าเราข้ามสองร้อยไปจะมีเขาอีกลูกคือเขาสี่ร้อยซึ่งจะเป็นเขาจุดที่สูงที่สุดของตรงจุดนี้นะ และถ้าเราข้ามเขาสี่ร้อยไปได้เราจะไปถึงหมู่บ้านที่ชื่อว่า หนองกระทุ่มและผาล่อง ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการเดินทางนะยังไม่ถึง เรามาได้เพียงครึ่งทางอยู่ตอนนี้ โอเค ออกเดินทางต่อ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปดูทิวทัศน์ด้านบนกันนะครับบนเขาสองร้อยที่ว่านี่ ไม่สูงมากนะ ค่อยๆเดินไป เราจะดูด้วยว่าบนดอยน้อยเนี่ยบนยอดเขาน้อยเนี่ย ระหว่างทางจะมีเห็ดขึ้นหรือเปล่า จะได้รู้นะว่าเห็ดอ่ะมันขึ้นบนยอด บนเขาหรือว่าบนพื้นราบ ถ้าข้างบนเขามีเราจะได้ตามหาบนเขาแถบนี้ให้ทั่ว เพราะว่าเมื่อเช้าที่เรามาเราได้บริเวณพื้นราบนะ ลื่น เนี่ยบอกเขาแบบเนี้ย ถ้าเทียบกับเอ่อที่เราไปพระบรมธาตุอะ เขาแบบนี้ปีนง่ายกว่านะ ถึงทางมันจะลำบากกว่า เพราะอะไรมันไม่มีความลื่น แล้วมันมีต้นไม้ให้เราเกาะ อีกอย่างเป็นก้อนหิน ถึงจะมีตะไคร่ก็ไม่ได้ลื่นเหมือนทางแบบนั้น ทางแบบนั้นจะลื่นกว่า แล้วเวลาเดินขึ้นเราต้องโน้มตัว เอียงตัวขึ้นนะ แต่แบบนี้ไม่ต้อง เดินเหมือนก้าวขึ้นบันไดปกติ แต่ถามว่าเหนื่อยไหม การออกแรงมันเหนื่อยอยู่แล้วครับ แต่ว่า ความเหนื่อยมันต่างกัน เส้นทางธรรมชาติแบบนี้ เอาเข้าจริงเหนื่อยน้อยกว่า เพราะมีตัวช่วยเนาะมีต้นไม้ให้เราเกาะ มีก้อนหินให้เราเหยียบ แต่ความอันตรายมันมากกว่าเพราะงูอาจจะซุกตามพุ่มหญ้า ต่างกันแค่นี้ และความสวยงามสองข้างทาง ภูเขาจะดีกว่า แล้วภูเขามันสามารถเดินตามใจเราได้ เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นตรงยังไงมันเรื่องของเราเลย แต่ว่าเส้นทางสบายอ่ะ มันต้องเดินตามทางที่เขาสร้างไว้ให้แค่นั้น ออกนอกเส้นทางไม่ได้ อันนี้เราอยากไวเราก็ขึ้นดิ่งไปเลย ถ้าแบบ ช้าๆให้เหนื่อยน้อยหน่อยก็ เดินเฉียง อันนี้คือเห็ดไส้เดือนนะครับ เป็นหนึ่งใน หนึ่งในเห็ดละโงกชนิดหนึ่ง คนที่มีความชำนาญอย่างมากเขาจะกินนะ จะเอามาให้ดูนี่ เขาเรียกว่า เห็ดละโงกดำหรือ เห็ดไส้เดือน ซึ่งจะมีความคล้ายกับเห็ดละงากนะซึ่งเป็นเห็ดพิษ คนทั่วไปจึงไม่นิยมกินนะ แต่วันนี้ เราจะลองกินให้ดู นี่นะ เดี๋ยวจะบี้กันให้เห็นจะๆนะ เอาถ้วยมันออกก่อน เขาบอกว่าเห็ดละงากก้านจะตันใช่หรือไม่ แต่เห็ดเห็ดเนี่ยมีความคล้ายเห็ดละงาก คือเห็ดพิษนะเห็ดไข่ตายซากอะ แต่เห็ดละงากก้านจะตันเห็ดละโงกธรรมดาไม่ว่าจะสีอะไรก้านจะกวง ถ้าเราบีบแล้วมันกวงเราจะเอามันกลับไปกิน สรุปนะกวงนะ นี่นะ ก้านมันกวงนะก้านไม่ตันวันนี้เราจะกินให้ดู แล้วเราจะยืนยันด้วยด้วยชีวิตเราเนี่ยถ้าเรารอดไอเห็ดนี่คือเห็ดไส้เดือนและกินได้ เขาเรียกเห็ดไส้เดือนนะ เป็นเห็ดละโงก เห็ดละโงกดำ ถ้าเห็ดละงากจะเป็นอีกแบบก้านตัน ก้านตันและถ้วยถ้วยมันจะตีบถ้วยมันจะ ถ้วยมันจะหุ้มหุ้มอยู่อย่างนี้เลย สนิทเลย ถ้าละโงกกินได้ก้านจะก้านจะพองๆแบบนี้โป่งๆอ่าแล้ว ที่กินได้จะมีริ้วนี่ไอ้เจ้านี่มีริ้วเห็นไหมริ้วข้างๆ อ่าเดี๋ยวเราจะกินให้ดู แต่ว่าเขาไม่นิยมกินเพราะว่ามันไปใกล้เคียงกับเห็ดพิษไง มันไปเหมือนมันมีความคล้ายกับเห็ดพิษที่กินแล้วตายเขาเลยไม่เอากัน ขึ้นดอยน้อยมาก็ยังอุตส่าห์เจอนะแต่เป็นดอกเล็ก เห็ดไข่เหลือง อ้าวหักเลย ไข่เหลืองน้อย จุดตรงนี้ไม่ใช่จุดสูงสุดแต่ว่าสามารถมองเห็นทิวทัศน์รอบๆได้ ถ้าเรามองตรงนี้ลงไปจะมองเห็นถ้าในกล้องเห็นนะ จะเห็นอ่างเก็บน้ำบริเวณนั้น ซึ่งนั่นคือ เขาเรียกว่าห้วยดงตึงตรงที่ผมเจอโกดกระดูกในน้ำนะ ที่ผมไปงมหอยขายนั่นแหละ เขาเรียกว่าห้วยดงตึงอยู่ไม่ห่างจากนี่เท่าไหร่ แต่ถ้าเดินไปก็น่าจะ น่าจะสี่ห้ากิโลได้อยู่นะ จากระยะทางนะ แต่ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ ที่กำลังจะไปภูเขาที่มีความสูง สี่ร้อยที่เราบอกคือนู่นข้างหน้า นั่นคือเขาสี่ร้อยเมื่อเราข้ามเขาสี่ร้อยไป เดินไปอีกสักพักเราจะถึงบ้านหนองกระทุ่ม หนองกระทุ่มผาล่อง แล้วก็เลยไปจุดนู้นไกลมากๆเลยก็จะเป็นน้ำดิบ ซึ่งน้ำดิบอะเห็ดเยอะแต่เรา ไปไม่ถึงหรอกเพราะว่าเรามาสายนะ นอกจากเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปเริ่มจุดนู้น เราถึงจะหาเห็ดที่น้ำดิบได้ แต่ตอนนี้ไม่มีทาง กว่าเราจะเดินไปกว่าจะเดินกลับอีกมืดพอดี ตรงนี้มีอะไรให้ถ่ายบ้าง ไม่น่าจะมีนะก็มีน้ำที่ห้วยดงตึงแล้วก็ จุดที่เหลือก็เป็นป่าหมดเลยเป็นป่าเป็นเขาหมดเลย มีแต่ป่าทั้งนั้น ไว้ไปถ่ายเห็ดดีกว่า ว้าวทุกคนครับเราเจอของดีแล้วครับ กำลังจะเดินลงเขาเลย เห็นอยู่ไกลๆใหญ่มาก ใหญ่มากๆกำลังน่ากินเลยกรุบๆเลย โอ้โห ไข่ห่าน ทรงกำลังสวยเฮ้ย ดีๆเดี๋ยวร่วงนี่ไง ว้าว นี่อีก โอ้ยเดี๋ยวหัก สองดอกเลย อืมเรียบร้อยเสร็จเรา ดูบริเวณรอบๆอีกเผื่อมีนั่นไงไข่ไข่เดี๋ยว ดูแถวนี้ก่อน เจอไข่ลูกเบลเลอร์เลย ไข่ลูกเบลเลอร์เลย โอ้โห อยู่กับพรรคพวกครับ อยู่กับพรรคพวกลูกใหญ่ด้วยนี่ไงเดี๋ยวลองเปิดนี้ก่อน มีอีกไหมวางอันนี้ก่อน ว้าว เจอหนึ่งก็เจอสองเจอสองก็เจอสามแล้วพวกพวกมันก็จะตามมาอีก นี่ไงไข่กำลังสวยๆเลย ใหญ่มาก เบลอเบลอเลย เห็นไหม เวลาไม่ใช่ปัญหานี่หว่า ต่อให้เราจะมาสายยังไงอ่ะ แต่ถ้าเราเจอแหล่งมัน มันก็ได้อยู่ดีแล้วเมื่อกี้เราเจออีกแล้วนะเดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ เผอิญเจอ เจออีกกลุ่มนึง แต่เป็นเหมือนจะเหมือนจะบานแล้วนะ บานก็กินไง ไหนว่านี่นี่นี่ โอ้แต่ว่าบานจนหมดสภาพแล้วล่ะ ไม่เป็นไรกินได้ กินได้กินได้แต่อันนี้ไม่เอานะอันนี้มันมันเกินไปแล้ว สภาพมันแบบเอ้ยกินได้นี่กินได้กินได้ อืม ดูดิโอ้กินได้ มันไม่เหมือนพวกเห็ดลมเห็ดอะไรอย่างนั้นมันบานหน่อยมันก็เน่านี่กินได้รอยโดนแท้ก็จริงแต่ มันไม่ออกสีน้ำตาลนะโอเคเอาไปกินแล้วกัน เดี๋ยวพอหมดฤดูเห็ดก็จะไม่มีเห็ดกินแล้ว เก็บได้ก็เก็บไป เอาไปกิน เดี๋ยวเดินดูแถวนี้อีก เผื่อเจอไข่ลูกใหญ่อีก อืมไม่เจอแล้วมั้งนี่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  ไข่เหลืองน้อยทำไมไข่เหลืองลูกเล็กเนี่ย นี่ นิดเดียว เอาหมด เล็กใหญ่เอาหมด กินได้เหมือนกันครับ เอาละไปเอาถุงมาใส่ก่อน ถ้ามาเช้าได้จะได้เยอะมาก ถุงอยู่นู่นเลย ปิดกล้องก่อน